สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆนะครับด้วยการกดติดตามเท่านั้นเองนะครับ จังหวัดหนองคายน้อมรับพระกรุณาธิคุณจัดพิธีมอบแบบลายผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีให้กับพัฒนาการอำเภอและกลุ่มทอผ้าจังหวัดหนองคายเพื่อนำไปทอและก็ผลิตใช้เป็นของขวัญเทศกาลปีใหม่ครับ วันที่ 11 มกราคมเวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคายชั้น 1 ศาลากลางจังหวัด นายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้ามัดหมี่ชื่อลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2564 นายไพโรจน์ โสภาพรพัฒนาการจังหวัดหนองคายกล่าวว่ากรมการพัฒนาชุมชนได้มอบหมายให้จังหวัดหนองคายและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคายดำเนินการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ผ้าไทยใส่ให้สนุกตามพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2564 ซึ่งได้ประทานแบบลายมัดหมี่แก่ช่างทอผ้าชื่อลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีผ่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และสื่อความหมายถึงการส่งมอบความรักและความสุขให้แก่ชาวไทยทุกคนและประทานพระอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคสามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้สำหรับแบบลายผ้ามัดหมี่ชื่อลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทุกลวดลายเปี่ยมไปด้วยความหมายอาทิลาย S หมายถึงสิริวัณณวรีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ลาย S จำนวน 10 แถวหมายถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ลายเชิงผ้ารูปหัวใจหมายถึงความรักที่พระองค์มีต่อประชาชนชาวไทยทุกคนเท่ากับ Eternal Love อีกทั้งมีพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาความว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกจากการเสด็จไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรม 3 ภูมิภาคในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้จังหวัดหนองคายจึงได้มอบแบบลายผ้ามัดหมี่ชื่อลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีแก่พัฒนาการอำเภอจำนวน 9 อำเภอและกลุ่มทอผ้าในจังหวัดหนองคายจำนวน 10 กลุ่มเพื่อนำไปเป็นแบบสำหรับการใช้ทอผ้าและผลิตผ้าใช้ตามลำดับต่อไปครับ
อำเภอเมืองหนองคาย
ครับผม
ขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์สำหรับข่าวหนองคาย Good News ทาง YouTube Channel นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับ